ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่หมอน้ำหวานก็เอาบรรยากาศของวัดคุ้งท่าเล้ามาฝากนะคะ ก็มาดูกันเลยนี่เป็นบริเวณหน้าวัดคุ้งท่าเล้าจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็จะเป็นรูปหัวหนุมานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่คือด้านหน้าทางเข้านะคะ บอกว่ามันดูอลังการดูใหญ่โตแบบดูแบบ ว้าวมากๆค่ะนี่วัดคุ้งท่าเล้านะคะค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูอันนี้คือด้านนอกทางเข้านะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อันนี้พี่หมอก็เอาวิวเอาบรรยากาศมาฝาก บางทีบางท่านเห็นคลิปนี้อาจอยากจะมาเที่ยวนะคะ สามารถมาได้เลยดูสิเห็นไหม งานศิลปะนะคะ สวยงามมากนี่เห็นไหมโอ้แม่หมอน้ำหวานดูยืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเห็นไหมโอ้ยสบายใจเนาะอืมเดินวนก่อนหนึ่งรอบเพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวกลัวลูกดวงไม่รู้ว่าหุ่นดีเห็นไหมอ่ะเดินก่อนหนึ่งรอบปะเดี๋ยวเราจะไปด้านในกันเลยนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ่าน ไปที่ช่องปากของหนุมาน เข้าไปด้านในก็จะเจอนะคะ นี่พระราหูองค์ใหญ่นะคะ องค์สีม่วงนะคะ ดูมีพลังมาก พี่หมอก็จะมาอธิษฐานตรงนี้ แล้วก็ลอด ปากพระราหูหนึ่งรอบเอาเลิกเอาชัยไหว้ไหว้ก่อนขอขมา ขอขมาท่านเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้แบบความเฮงความปังความมูเนาะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บอ่าหนึ่งโพสนะคะ ถ่ายรูปก่อนสวยงามมากตรงนี้สำหรับใครอยากมาถ่ายรูปมาได้เลย แล้วก็เหมือนมาไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่มาเจอพญานาคก็แวะไหว้ด้านในนะคะ มาปุ๊บนี่คือด้านหลังนะหัว หัวของพระราหูนะคะ ก็มาด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เหมือนแดนสวงสวรรค์นะคะทำเป็นแบบฉากไว้เนาะ ดูสิมันแบบ ศิลปะจิตรกรรมงามมากนะคะ ดูรอบๆนะคะ สีสันแบบสบายตานะคะ ก็ชอบพี่หมอชอบมามุมนี้ เดี๋ยวพอดูรอบๆไปก่อนเดี๋ยวสักระยะก็จะไปหาไหว้พระนะ ด้านในกัน เดี๋ยวไปดูดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็จะไปด้านนู้นเนาะ ด้านหน้านู้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ ก็โบสถ์ที่นี่จะมีสองที่ แต่พี่หมอจะไหว้เข้าโบสถ์นี้นะคะ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นนะคะ ด้านนู้นจะมีขายดอกไม้ธูปเทียน ไม่ได้ขายนะคะ เออแล้วแต่ศรัทธานะ หยอดตู้เราก็สามารถเอาดอกไม้ธูปเทียนไปได้นะคะ นี่ก็มาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเลือกดอกไม้ก่อน ก็เป็นดอกดาวเรืองเนาะ ดอกดาวเรืองเดี๋ยวเราก็เลือกนิดนึงนะคะ เอาดอกที่เราชอบถูกใจแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนก็เลือก เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระด้านในกันนะคะ ก็คุยกับน้องน้องน่ารักมากนะคะ พี่หมอเจอน้องน้องน่ารักนะคะ ต้อนรับแบบ นะคะ ทุกคนที่แบบมาทำบุญได้ดีมากนะคะ ก็เดี๋ยวทำบุญก่อนใส่ตู้อธิษฐานปุ๊บนะคะทำไปเลยแล้วก็ปุ๊บเดี๋ยวเราไปด้านในเข้าด้านในโบสถ์กันปุ๊บเห็นไหมก็มีคนมาอยู่นะ คนเยอะอยู่นะวันที่พี่หมอมานะคะ เข้ามาปุ๊บนั่งก่อนเลยนะคะ อธิษฐานเลยนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราอธิษฐานจิตไปด้วยกันเนาะปกติจะนานกว่านี้พี่หมอก็ท่องตรง ที่มีคาถาตรงนี้จนหมดอะจ้ะนะคะ ก็ท่องไปเรื่อยๆอธิษฐานนู่นนี่นั่นขอให้โชคลาภดวงการเงินการงานความรักสุขภาพให้ลูกดวงพี่หมอน้ำหวานจงมีแต่ความโชคดีสุขสมหวังดังใจปรารถนา สาธุสาธุให้หลวงพ่อปกปักรักษาคุ้มครองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยเถิดลูกดวงพี่หมอคนไหนเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายป่วยให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะไป แล้วก็เอาไปปักธูปด้านนอกนะปักธูปด้านนอกเสร็จก็เข้ามาค่ะก็มาแปะทองหลวงพ่อต่อเนาะแปะทองนิดนึงสามใบเพื่อความมูความปังความเฮงของเรานะคะก็แปะไปนะคะสามที่ตรงไหนที่เรารู้สึกถูกใจนะคะก็แปะได้เลยพี่หมอก็จะแปะที่แขนที่หัวไหล่หนึ่งที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแปะ ที่มือนะคะ อีกหนึ่งที่นะคะหัวไหล่แขนแล้วก็มือแล้วก็ นะคะค่อยๆแปะไปตรงที่เราชอบเวลาเราแปะเนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วก็อธิษฐานจากท่านด้วยนะคะให้ท่านแบบนะคะเมตตาเอ็นดูส่งพลังงานแห่งบุญบารมีนะคะมาให้เราปกปักรักษาคุ้มครองให้เราเจอแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งใดให้สมหวังให้มีแต่เรื่องมงคลเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับเรานะคะอธิษฐานไปด้วยกันนะคะรับอนุโมทนาบุญนี้ร่วมกันนะคะทุกๆท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้โอเคเสร็จแล้วเราก็จะออกไปนะคะออกจากโบสถ์เดี๋ยวก่อนออกขอลาหลวงพ่อก่อนลาไปแล้วค่ะหลวงพ่อนะคะให้ลูกมีแต่ความโชคดีสุขสมหวังนะคะและมีโอกาสหน้านะคะลูกจะมาสักการะมากราบท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องเดินออกไปข้างนอกออกจากโบสถ์ปะไปกันเดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆหลังโบสถ์อ้าวนี่เห็นไหมจิตรกรรมเป็นไงโอ้โหงดงามไหมดูสิรอบๆบรรยากาศเป็นไงสีสันว้าวสวยงามร่มเย็นเงียบสงบมากๆทุกคนใครสนใจอยากมาเที่ยวนะคะมาได้เลยนะคะนี่โอ้เป็นไงจิตรกรรมหุ่นปั้นรูปปั้นนะคะแล้วก็พี่หมอเดินมาด้านหลังมาเจอต้นไทรต้นนี้รู้สึกชอบรู้สึกต้นไทรต้นนี้ดูร่มเย็นนะคะมีที่นั่งมีอะไรให้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินฝ่าต้นไทรตรงนี้ไปนะคะพอเดินฝ่าต้นไทรตรงนี้ไปนะคะพี่หมอรู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นรูปช้างปั้นรูปใหญ่นะคะ หลายๆคนก็จะมาลอดท้องช้างกันนะคะตรงมุมนี้เราก็เงียบสงบนะตรงนี้เดี๋ยวเราลุยต้นไทรไปเลยนะคะผ่านไปข้างหน้านะคะไปดูตรงนู้นกันนะคะก็บรรยากาศก็ถือว่าดีรอบๆนี่นะคะมาถึงตรงจุดนี้อีกด้านหนึ่งของวัดว้าวก็เป็นนี่เลยค่ะ รูป ช้างนะคะแล้วก็เราสามารถไปลอดได้นะคะเพื่อ นะคะเพื่อความเฮงความโชคดีแต่วันนี้พี่หมออาจจะไม่ได้ลอดนะคะเดี๋ยวก็จะใกล้พักเที่ยงแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานด้วยมาตรงนี้เลยค่ะมาด้านหลังค่ะด้านหลังจะมีนี่แพน้ำนะคะมีแพน้ำนะคะบรรยากาศดีๆสำหรับใครอยากนั่งเล่นอยากนั่งทานข้าว สั่งอาหารสั่งของกินมานั่งทานได้เลยนะคะ บรรยากาศว้าวๆแบบนี้เลยนะคะค่ะ เลือกเอาได้ตามใจชอบเลยนะ แต่วันนี้พี่หมอมาก็คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ก็ถือว่าเงียบสงบดี พี่หมอก็ชอบอะไรที่เงียบสงบนะคะ นี่มาตรงนี้ป้ายนี้นะคะ ตลาดน้ำบางขางวัดคุ้งท่าเลานะคะ เขาจะมีตลาดน้ำก็มานั่งเล่นแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อความสบายใจสูดลมอากาศดีๆมาค่ะ
ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ก็
ตอนนี้มาตรงนี้ค่ะ ก็สั่งผัดไทยนะทุกคนเดี๋ยวกินผัดไทยแป๊บหนึ่งมุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบวินเทจนิดนึงเห็นปะ
พักเที่ยงนะคะน่าจะบ่ายแล้วค่ะพอดี พี่หมอออกมาข้างนอกวันนี้มาทำบุญนะคะ แล้วก็มาแวะกินอันนี้น่ารักเลยเห็นไหมอ่าแล้วก็ผัดไทย ผัดไทยนี้กี่บาทนะตัวเอง
ผัดไทยห้าสิบบาทจ้า
ผัดไทยห้าสิบบาท น้ำนี้เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบค่ะสองอย่างทุกคนอยากมาเที่ยววัดอะไรนะ
วัดคุ้งท่าเลาค่ะ
ทุงค่าทุง
คุ้งท่าเรา
คุ้งท่าเลาค่ะ ทุกคนมาได้นะ
วัดที่มีหัวหนุมานนะคะพี่
มีหัวหนุมานแล้วก็
วัดเดียวในประเทศไทยจ้า
อยู่เขตลพบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากๆ ใครแวะมานะคะ ใครที่เป็นลูกดวงพี่หมอน้ำหวานแล้วก็เป็น เอฟ ซี มาแวะมาได้ แล้วก็น้ำแบบ ฉ่ำๆอันนี้น้ำมะพร้าวนะทุกคน
น้ำมะพร้าวสดไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ
อืมใช่ไม่ใส่น้ำตาลด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่หมอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใน คลิปหน้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่หมอขอพักทานข้าวแป๊บหนึ่ง โอเคนะรักทุกคนบ๊ายบายค่ะ